นักกีฬาตะกร้อเยาวชนกว่า 102 ทีมเข้าร่วมชิงชัยตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานรอบคัดเลือกภาคอีสานที่จังหวัดนครพนมค่ะ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดมาเป็นครั้งที่ 36 แล้วนะคะโดยปีนี้เป็นรอบคัดเลือกเยาวชนระดับภูมิภาคค่ะพาไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดชิงชัยกันที่จังหวัดนครพนมมีทีมเยาวชน 102 ทีมทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องต่างๆประมาณ 1,200 คนมาร่วมชิงชัยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะได้รับเกียรติจากนายอนุชิตหงสาดีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนางสาวสุชาดาเพรียวพานิชหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนายวีระเดชสมปิตะอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยในฐานะเลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันเข้าร่วมงานค่ะ พร้อมกันนั้นก็ยังมีน้องน้ำนะคะวิไลวรรณโคตรพรหมนักกีฬาตะกร้อหญิงทีมชาติไทยซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนมเธอเพิ่งจะคว้า1เหรียญทองจากการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 38 ที่จังหวัดสงขลามาสดๆร้อนๆค่ะก็ได้ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันในคราวนี้ด้วยนะคะสำหรับตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการแข่งขันระดับเยาวชนในรอบภูมิภาค 4 ภาคทั่วประเทศนะคะมีภาคเหนือที่พิษณุโลกค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกที่สุพรรณบุรีภาคใต้ลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจากนั้นจะเฟ้นหาเอารองแชมป์และทีมแชมป์ในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 ปี แล้วก็รุ่นใหญ่ 18 ปีไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ก็สำหรับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยจะจัดกันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราวันที่ 20-26 สิงหาคมนี้